ชื่อณนนท์ครับมาจากวง The3rdyear ครับผม ลง เอาคือพี่ลงในแอปลุงทำไมที่ผมไม่เห็นอ่ะคือไอ้ที่ฉันอยู่คือในแอปลุงเหรอ คือผมเห็นแต่แค่ใน TikTok เรามาลุ้นกันดีกว่าครับทุกคน ผมจะได้ตัวไหน <coughs> อาบแล้วครับ เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆอ่ะ พี่ปกติมันหมุนคอได้ว่าทำไมผมมันหมุนคอได้ อันนี้มันคือคอใหม่เหรอหรือเปล่าหรือว่าคืออันเดิมทำไมมันหมุนคอได้อ่ะ อีสองนั้นไปไหมไปครับผม
ตัดแล้วนะ
แต่หนูก็ใจไปแล้วครับลูกมาถึงในอจอเหรอ
มันลงแล้ว
คือพี่ลงเป็นคลิป
มัน
ยังไงอะตอรี่เหรอหรือลงอะไร
วันอาทิตย์
นี่ขนาดนี้
วันศุกร์อะ
วันศุกร์สามารถตัวเป็นนักเรียนเข้าไปได้ไหมได้ครับพี่มังเน่ ได้แหละ ตัวคือใครทำอะไรเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ อันนั้นแซนซันหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเสื้อกันคนละตัวละ ไม่พี่สรุปคือมันหมุนคอได้ไหมเอางี้ก่อน ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ เนี่ยคือมันหมุนกลับหลังได้ด้วยอ่ะ มันแปลกๆนะ มันจะเป็น limited หรือเปล่าพี่ <coughs> เนี่ยดูนะพี่ดู อาจจะเป็นรุ่นพิเศษ สมันหมุนได้ไหมเอางี้แต่ผมว่ากล่องมันแปลกๆนะ แต่ผมว่ามันก็ ไม่รู้ เรา อย่างอื่นดีกว่า นี่คือ อ้าว อาจจะหลุดนิดหน่อยครับ อันนี้นะครับไมค์นะครับ ต้องซื้อให้นะครับ ดูการ์ดเหรอ เป็นเงี้ย <laughs> Happy birthday ครับผม <coughs> ฉันได้ไมค์มาด้วย Secret แบบตะโกน
ฮัลโหลฮัลโหล ใช่ไหม โย
ทำไมมันเอ็กโค
มันเอ็กโคขนาดนี้
มันปรับ
ปรับยังไงอ่ะ โหล สวัสดีครับทุกคนสวัสดี ทำอะไรอยู่ครับ โย โย โหล เอ็กโคอ่ะ
影片男。
เปลี่ยนเสียงได้ด้วย
男电影。
ฮัลโหล
娃娃音模式。
ฮัลโหล
魔术音模式。
เสีย
喊话模式。
ฮัลโหลเฮ้ยกลับมาปกติแล้วนี่
影片男。
โย
สวัสดีสวัสดี สวัส
มันจะดังเกินไปปิดก่อนดีกว่า
อันนี้ของใคร
ของพี่โพด
ไม่เอาไปคืนเขา
เขาโยเขาเอามาให้เล่นแล้วไอ้แซนมันก็เอามาใส่ไว้บนรถ
ไม่ต้องคืนละ
ไม่ต้องเขาไม่ใช้ เจ็บใจ ไม่รู้ผล เฮ้ย หลังต้องพกแล้ว เดี๋ยวหลังพกไปตอนรวมพลดีกว่าปะ เอาไปใช้พูดตอนรวมพล
ปุ๊บ ทำได้เสียงคงเป็นเป็ดเลย นี่อยู่ที่ฟ้านี่เป็นที่กินเลย
มันนี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้าน นี่คืออะไร ฝ่ามือปอบ ไม่อยากแกะพวกเนี้ย เสียดายอ่ะ คือตุ๊กตาเยอะมากพี่ เอาจริงนะ รีวิวปื้มเหรอ เออเขา อันนี้น่ารักมาก พี่คือพี่ทำน่ารักมากอ่ะ แกะมาปุ๊บ น่ารักมาก นี่ไง ทำไมมันมีกลิ่น พี่พ่นน้ำหอมมาปะเนี่ย <coughs> นี่แป๊บนึงผมจะไปแล้วนะครับผมจะไปกินข้าว ก็มีกรอบรูปแล้วก็ถ้วยรางวัลที่พี่ทำให้ผมเอาออกมาเรียบร้อย แล้วก็เลโก้ที่พี่ต่อให้ เดี๋ยวผมมานั่งแกะ อื่นดีกว่ามัน ไปไลฟ์ในแอปลุงนะครับ เลโก้เป็นไงบ้างหลุดไหม อันไหนเลโก้ดอกไม้ใช่ไหมหลุด ฉันจะมองดาวบนฟ้า ไม่ให้ครับ ตัวสีแดงอยู่ข้างหลังถุงโน้น คือตอนเนี้ย คือตอนแรกที่มันโดนเป็นถุงใหญ่ๆใช่ป่ะคือแม่ผมแบบเก็บแล้วผมไม่รู้มัน เดี๋ยว มันน่าจะไม่หายนะ พวกอะไรอ่ะ มีแต่แบบที่คาดผมเนี่ย เนี่ย เพลงอะไรอะครับ ฉันจะ ดาวบนผมก็ร้องไม่ได้แต่ถ้าเปิดเพลงร้องได้ ฉันรู้ ไม่ ร้องไห้ ฉันจะมองดวงดาวบนฟ้า ยังไม่ได้กินข้าวเย็นครับ ไม่รู้อ่ะ ฉันจะมองดวงดาวบนฟ้า ไม่เสียใจ ยังครับผมพี่เดียวครับ นี่คือผลประกอบการของที่ทุกคนซื้อขนมให้ผมนะครับ อ้าว ดอกกุหลาบมันร่วง ไม่รู้เลยครับผม เล่นฟีดเจอคลิปในหอนอนแล้วโดนตบ คลิปไหน ไม่มั่นใจเลยครับ เต็มแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้เลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ สักครั้ง มันยังยอมรับรู้ใคร กินนม ไม่ กินข้าวครับ แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะทำให้ลืมคนนั้น คือคนเดียวบนโลกที่ทำได้ ไม่มีครับผม เธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันงอ ป้าบอกว่าป้าจะทำห้องหนึ่งให้เก็บของ คนฉันคนเกิน ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมันจะเมื่อยมือ เอ้ยมีหนังอะไรในเรื่องน่าดูไหมครับหนังขอหนังเป็นแบบหนัง Netflix อะแบบหนังแอคชั่นอะ อะไรแบบเนี้ยมีไหมครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอาหรอก
หนังไก่ขอบคุณครับ
เกียร์โลโก้
โอ้โห ไม่หนังแอคชั่นอะหนังแอคชั่น หนังฆาตกรรมอะไรแบบนี้
สั่งมาเปลี่ยนใหม่ แกบอกรู้
เสื้อหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะเจอ
เออมันเคยเปลี่ยน
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะไว้ไปว่า Lost in Space
ใช่ผมก็เป็น
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะน่าดูนะ เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ผ้าห่มก็ผ้าห่มมันไม่อุ่นแล้ว
หืม <coughs> ถ้าบางงานผมไม่ไปล่ะ ขึ้นปีหนึ่งครับม.6ครับจบม.6 เจม
แปลใส่ให้เห็นทั้งด้านนะ เออที่วางพับข้างบนไว้
แบนแบนขายเสื้อเลยเสื้อหมดแล้วเสื้อหมดแล้วครับ
ที่จะขีด ข้างบน
ซื้อไม่ได้แล้วเสื้อหมดแล้ว
แล้วแต่
หมดแล้วจริงๆคันจมูก อยากเข้ามศว ใช่ครับ อยากเข้ามศวครับ
ก็เหลือที่
ชื่ออะไรนะ Lost หาก่อน Lost in Space ยังครับรอรอบสองครับ นั่นอยากกินของดิบ ผมอยากกินพวกไอ้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะวาราบิโมจิอะไอ้พวกนั้นอะผมชอบมาก <coughs> ใช่มัน คลิปหน้าขายอะไรอีกดีอ่ะขายใจแล้วกันนะครับขายตัวผมเองครับ ไม่ต้องขายของนะครับขายตัวผมเองครับ Lost Bullet ยังเลยช่วงนี้ผมไม่ได้ดูหนังเลย ผมโทรมา ไม่ใช่ขายโมจิพี่มันไม่ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้น ความลึกซึ้งข้างในหัวใจ เมื่อเธอไม่ ที่ไม่ทำให้เธอ <coughs> ได้รักเขาแล้วจะเจอซีบ่อยมากอยากเจอพี่นนท์บ้างอ้าว แล้วเจอซีไม่เจอผมเหรอ คือผมย้อมนานมากแล้วครับ แต่มันเนี่ยผมไม่รู้ผมคิดว่าผมจะย้อมสีดำกลับเนี่ย ขายเท่าไหร่ พี่เตรียมขายทุกอย่างให้หนูหมดแล้ว ขายอะไรเนี่ย หนูอยู่โรงเรียนใกล้ๆอ๋อ ยังไม่อยู่ครับ ดีใจหรือเปล่า เนี่ยวันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะบวมหมดแล้วเนี่ย แล้วบางครั้ง ตลก อย่าตลกเสื้อจะมีไปขายอีกไหม ไม่รู้เลยครับถ้ามีก็น่าจะ เป็นรวมทั้งวงครับไม่น่าจะเป็นเดี่ยว คลิปหน้าตั้งแผงขายนนท์นะคะคนถามเยอะเกินน้องคนนี้ใครคะขายหน่อย ได้ครับตั้งแผงขายผมเลยครับ ช่วงนี้ไม่ใส่แว่นหรอก บอกว่าแว่นหายไง
เองก็บอกเหมือนกัน
อะไรพี่อายอะไร
ไป จองบอกเหมือนกัน
อยู่กับป๊าแม่แล้วก็พี่เลี้ยงครับ เจอพี่น้องในทหารชิดาไม่รู้จัก ได้ สวัสดีครับพี่อา ขอบคุณครับ สงกรานต์จะไปหานนท์ ได้ไหมให้ไม่เปียก เมื่อกี้ผมแกะแล้วผมโดนเตือนมาครับ เป็นการขายของในไลฟ์ครับไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรหายแล้วค่อยมาเจอกันก็ได้ สงกรานต์ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลยว่าได้ที่ไหนบ้าง ที่บ้านไม่ตกครับผม เป็นไรกับปื้ม ครับ เป็นเพื่อนกันครับ สร้อยมันคือสร้อยอะไรอะสร้อยพระครับผม
ไม่ได้บอก ต้องไป ต้องไปบอกว่า เดี๋ยวต้อง บอก
พี่เพลงประจำตัวมาแล้ว
เรื่องของแห้ง
ได้ยินกันไหม
แห้ง ปากแห้ง
<coughs> ฉันไม่เคยได้รู้จักในคำว่ารัก ไม่เคยจะรู้สึกกับใครแบบนี้ไม่รู้หรอกนี่ผมขอดูก่อนว่าข้าวมายัง นี่ เธอแปลกใจเหลือเกินใจฉันอดทนต่อไป ใจเต้นแรงจะเป็นแทบตาย คนที่เห็นใครจะอดใจไว้รู้ตัวกัน ขอบคุณครับ มันจะไปพัทยาไหม ตอนนี้หน้าร้อนแล้วครับ พัทยาไหนอะถ้ามีงานก็ไป ไม่ก็ไปเที่ยวเนี่ยอยากไปเที่ยวอยู่เหมือนกัน ได้คุยกับเธอจะอดใจไว้ อ้าวฝนตกนี่นะ มันลงปล่อยๆอะ ฉันไปนั่นก็เพราะมันใช่ที่สุดทุกคนไปพักกันได้นะครับ
จับ
คอร์ดิเลีย
ไม่
รีสอร์ทที่ปรานบุรีครับ
บ่อย โอ้ยรู้ทำของบ้านตก
ไปพักกันได้นะครับ
นะ
อาจจะเจอผมนานๆทีครับผมไม่ได้ไปเลยครับไม่ได้ไปนานมากครับ ไม่มีเวลา เธอคือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อนเพียงได้มอง ก็รักรักรักทำอย่างที่นี้เธอรักฉันหน่อยก็แล้วกัน อย่างที่ฉัน
รถดำที่ตามสบาย
ผมชื่อนนนท์ครับนอนเนน3ตัวครับ เสื้อหมดแล้วหมดแล้วครับ หมดแล้ว เพิ่งเจอกันเมื่อวาน วันนี้วันตอนแรกผมคิดอยู่เนี่ยว่าผมจะไปหามันดีไหม แต่ผมขี้เกียจอะ แต่พอแล้วครับ ทำไมถึงชื่อนนท์ ตัดผมแล้วพี่สั้นสั้นลงเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอ
ทีวีไม่ทัน
หนึ่งทำไมถึงชื่อนนท์
ตามมา
น่าจะเป็นแปลว่าสายน้ำปะ ไม่รู้อะ แม่ครับ
เขาเรียก
แม่ ชื่อนนท์แปลว่าอะไรนะ
แปลว่าสายน้ำ
เออใช่ครับแปลว่าสายน้ำครับ
ก็คิดว่าเป็น
ใช่แปลว่าสายน้ำ
แล้วสุจิตไม่ได้แปลว่าสายน้ำนะ
อ่ะแล้ว
ประสิทธิ์แปลว่าคนที่ ดีและรวย
ครับ ชื่อจริงผมแปลว่าคนและคนที่ดีและรวยครับ
บอกว่าแถมจะรวยให้มันดีด้วย
ชื่อเล่นแปลว่าสายน้ำครับ
มา
จะได้ใจเย็นครับ ผมมีพี่สาวคนเดียว น้องสายน้ำตลก
ตกไหม ไม่เอาหมวกใส่
ไม่ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
ไม่ไปไป108ครับอ่ะ เอาอะไรเปล่า
ไม่เอา พรุ่งนี้ไม่มีครับ อยากไปต่างประเทศเราไม่ครับอยู่ไทยเลยครับ แต่ไม่ได้เจอกันเลยครับ
ไม่ไป
สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้องนนท์อะไรเนี่ย
แต่ทีวีห้องลูกค้าไปแล้ว ก็บอกอ้าวบอกห้องลูกค้าทีวีเสีย
ก็พี่ผู้จัดการในแต่ละคนครับแล้วก็ มารวมกันครับผม <coughs> พ่อแม่ผมก็เดินอยู่ข้างหลังกล้องนี่แหละครับ
ใช่เดินผ่านมีหลายอันแล้วเนี่ย สามสี่อันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องซื้อ
เออรู้งี้ไม่ซื้อนะ
เลี้ยงน้องสาวน้ำกันนะมันเบลเกินพี่ ใช่มีแต่คนบอกว่าผม ไม่ เหมือนแบบเหมือนเด็กอะ สนิทกับทุกคนเลย ใช่สนิทกับทุกคน พอๆกันน่ะ ก็ผมไว้ใจทุกคนไอแซนก็สนิทไอซันก็สนิท แซนซันสนิท ก็เล่าให้มันฟังทุกเรื่องอ่ะมันก็เล่าให้ผมฟังทุกเรื่องเหมือนกัน ก็เปรมสองเปรมก็สนิทไอ้ปุ้มก็สนิทสี่ก็สนิท คน ผมไม่สนิทกับโตโต้นะ ไม่ทิมครับเพราะมันเลยไปแล้วครับ เห็นไหมตาผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันเลยลงมาแล้วครับมันเลยไม่ทิมครับ แต่ผมจะไปแหละของจริง ไม่ ตอนนี้บังครับแต่ปกติก่อนหน้านี้ไม่บังนะ เพราะว่ามันแบบ พอมันสั้นแล้วผมมันเลยแบบ ไม่รู้อะมันบังตา ไม่ น่าจะยัดเข้าได้ ยัดเข้ามาได้แต่ว่าสอบไม่น่ามีนะ ไม่จิตนะผมจะไปเวอร์นะ ไม่ได้นอนเยอะมากครับ ง่วงครับ ไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าทรงอะไรครับ จะคอยบอกพี่เขาเอาว่าเอาแบบไหน บางทีก็ออกมาได้แบบที่ต้องการบางทีก็ออกมาไม่ได้แบบที่ต้องการครับ โอ้จะไปแล้วนะทุกคนอาจจะมากลับมาไลฟ์ใหม่คืนนี้ถ้าไม่ได้ไปไหน บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 พี่เต้ขอบคุณนะครับ ไม่ลืมครับผม บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย